อ่ะเรียกมาเจอมิวอ่ะ ชื่อร้านเลย
อุ้ยมิวมิวนิษฐา
มิวไหนอีกอะ อุ้ยตายละ
ผมคงต้องไปแล้วฮะ
อุ้ยดาราเยอะมากเลยวันเนี้ย
หมดเวลาของผมแล้วฮะวันนี้ต้องไปแล้ว ฮะ
พี่เต๋อก็กำลังมา
ฮะ
ไปไลฟ์ตามไปไลฟ์
ฮะ
เอาไป
ยายยายหลานไง
นี่ไงปากนี่แหละปาก ไม่เข้าใจเหรอเอง
ไม่ก็เป็นภาพมิวในอีกสี่สิบปีข้างหน้า
สิโอ้เออจะนานไปไหม
รักอีกแล้วที่รักน้องรัก ลวนลามตลอดเลยอ่ะ
เอาพี่เต๋อสวัสดีค่ะ
เช็คอินอยู่
แล้ววินอ่ะ
พี่เต๋อรอไอ้นี่อยู่ไงซื้อแหนมซื้ออะไรมา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้องยกมือไหว้ไม่ใช่สวัสดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวพี่เต๋อมาเดี๋ยวพี่เต๋อมา เดี๋ยวพี่เต๋อมา พี่เต๋อเพื่อนสนิทเรา
เธอก็มากับเขาด้วยเหรอ เอ้ย นี่เขาไม่ได้สนใจเธอเขาสนใจพี่เต๋อ
สนใจมิวคิดถึงมากเลย
เอ้ย เฮ้ยแม่แม่นี่ เออมามา
เขาไม่ซื้อเสื้อลายอะไร
ไม่จะได้เข้าแก๊งมาลายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก่อนจะถ่ายรูปพี่หน่อยดิ สามคนที่ให้
ทำไม
รู้สึกว่า
พี่กรณ์
จะลายกัน
เฮ้ยพี่อุ้มหอมลงปะ
บ้าเลย
เล็กปลอม
เออเล็กปลอม
มาก
ปลอมเล็กปลอม ไม่เล็กเราต้องเราต้องเอาไปก่อนอะไรเลย แล้ว
พี่อุ้มไปทำไมกันหน้าหนา
เกลียดมากเลย อะไรจะเลือกใครแต่ไม่ใช่พี่ต้องอยู่
น้องใช้สับเต็ม
เอาตายจริงเหรอน้อง พี่ลวนลามมากเลยไปโอ้ย เฮ้ยพี่พุงแล้วดีใจที่สุด อะไรไม่มีพุง
สี่สิบ
เอาไปไป
อ่ะก่อนก่อน
ก่อนเหรอ
แต่งกลอนให้มิวดีกว่ามิวมาให้พวกเล็กแต่งกลอนให้มา
ทำอะไรนะ
แต่งกลอน
ฮะ
แต่งกลอน
แต่งก่อนให้
อันนี้แต่งก่อน
เล็กกับพี่เต๋อแต่งกลอนให้มิว
โอ้ยฉันกลัวมากเลยสองคนเนี้ยไม่ต้องการเลยอ่ะ
มิวนิษฐา มาแล้วมาเสือสาว
นี่ม้าลายไม่ใช่เสือ
เออว่ะไม่พิงแพนเตอร์พิงแพนเตอร์
ม้าลาย
เสือสีชมพู
โอเคโอเคโอเค
มาลายมันขาวดำ
อะไรนะเมื่อกี้อะไรนะ
พี่หันมองที่กล้องหน่อยเฮ้ยเนี่ยมันเคิร์มเลยเห็นไหม
เดี๋ยวพี่เป็นพี่เขาเดี๋ยวถ่ายรูปเขาก่อน
อ่าแล้ว
เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ มิวนิษฐาแม่เสือสาว
เสือสาว แม่เสือสาว
หน้ามันวาว
อุ้ยดี
โอ้ยอันนี้ไม่ดีเลยเปล่า
ครับ
ถือกล้อง ไปเดียวกันปะเนี่ย
หน้ามันวาว
ถ้ามันมาอะไรดอก
อะไรนะ
เสือสาวถ้ามันมาถูกแล้วต่อไปอะไรก็ได้
หน้ามันวาว เออถ่ายรูปก่อน
กำไปเลยดีกว่า
เดี๋ยวสิเดี๋ยวเราเราเซลฟี่ก่อนมาเอ้ย
อะไรครับแฟนคลับเด็กซื้อเวลาคิดใช่ไหม
อะไรมาเซลฟี่ก่อน
ไป
อะไรมาเซลฟี่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเรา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 ได้จะตัดสินที่ให้ครับใครเรียกใครเรียกแล้วเราจะหัน
โอเคโอเค อ่ะหน้าหน้ามามาจริง
ไปไหนแล้ว เด่นกลาง กลางคนหนูเนี่ย เขาเป่าอยู่ไหน เป่าเป่าถ่ายหน่อยเป่าเป่า
เดี๋ยว
เมื่อกี้มีสามคนยัง
ไม่ไม่ มันเป็นเทรนด์เทรนด์เกาหลีไง
นี่ของมิวใช่ไหมส่งด้วย โอเคโอเค
พ่ออยู่นี่
ใครครับ อ้าว
ถ้าตัวใหญ่
โทรทัศน์กับตัวจริงอันไหนรอ
ตัวจริงเหรอ
เรื่องอะไรครับ
นี่เด็กนักเรียนเรื่องอะไรนะ อ๋อบ้านแตกสาแหลกไอ้นั่นนะ
วัยแสบครับวัยแสบ
บ้านแตก บ้านแตกแล้วอ่ะ
หัวเราะแรงไป
ป๊อเป่าก็ถ่ายยังป๊อเป่าไปไหนวะ
มิวมิว มิวมิวมิวหัวเราะแรงไปมิวหัวเราะแรงไปนิดนึง
นี่ถ้าไปยืนตรงนั้นถ่ายหน่อย ถ่ายถ่ายป้าก่อนเลย
อ้าวป้าเดี๋ยว
ป๊อเป่าไปยืนตรงนั้นถ่ายหน่อย
หนึ่งสองสาม โอเคเดี๋ยวส่งให้
ลองสายกาเนาะ
ปีหน้าครับปีหน้าปีหน้าเดี๋ยวจะเปิดกล้องแล้ว อ่าหน้าถ่ายไฟหมดเลย แม่เสือสาวอะไรต่อนะ
ไฟดีเลย หน้ามันวาว
หน้ามันวาว
เก้าโมงห้าสิบยังไม่เรียกขึ้นเลย
แสงตามใจ
เดี๋ยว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  มันต้องแปดพยางค์